สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง QBP Podcast Podcast ที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของนักบริหารคุณภาพ
สวัสดีครับพี่พร
สวัสดีค่ะ
ครับก็สืบเนื่องมาจาก EP ที่แล้วเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะ
อืม
เราเข้าเรื่องเลยเพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะเราคุยกันถึงเรื่องระบบคุณภาพอ่ะมันต้องมาหรือว่าหลังการสร้างโรงงานใช่ไหมซึ่งเราก็ได้ข้อสรุปไปแล้วว่าก็แนะนำว่าต้องมาก่อนเนอะ
ค่ะ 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 ใช่ ถูกต้อง
ใช่ทีเนี้ย EP เนี้ยมันเป็น EP สืบเนื่องก็คืออยากพูดถึงประเด็นสำคัญตอนที่เราเริ่ม
อืม
set up ธุรกิจเหมือนกันเนอะมันจะมี
อืมอืมอืม
topic หนึ่งพี่บอลที่สงสัยก็คือเรื่องของ organization chart
ค่ะ หรือว่าผังองค์กร
ผังองค์กร
อืม
ผังองค์กรเนี่ยในมุมมองของนักบริหารคุณภาพพี่พรมองว่าสำคัญไหม
ค่ะ สำคัญมาก
สำคัญมาก
มากเลยค่ะ
มากเลย
เพราะว่าทั้งเราใช้ในการกำกับดูแลกิจการของบริษัทนั้นๆรวมถึงการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ครับ
อืม
มันมีผลทั้งเรื่องการบริหารจัดการธุรกิจ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องกฎหมายด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ยังไง
ยกตัวอย่างนะคะ ในสายสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร อาหารเสริม เครื่องสำอางนะคะ เครื่องมือแพทย์อะไรต่างๆ
ครับ
พวกเนี้ย มันจะมีข้อกำหนดอยู่ข้อหนึ่งเรื่องของผังองค์กร
ครับ
นะคะ ก็คือว่า Production กับ QC หรือ QA เนี่ยจะต้องแยกแล้วก็เป็นอิสระต่อกัน
อันนี้คือในธุรกิจสายสุขภาพความงามอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถ้าสายอื่นเนี่ยคุณจะไปควบหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
มันยังไม่ได้มีข้อกำหนดเขียนมาชัดเจน
อ๋ออันนี้คืออยู่
เขียนใช่ค่ะ
ในข้อกฎหมายอยู่ใน guideline อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เขียนมาชัดเจนเลยว่าฝ่ายผลิตนะคะ พนักงานฝ่ายผลิตกับพนักงานฝ่าย QC เนี่ยจะต้องแยกออกจากกัน เพราะว่าคือถ้าสมมติว่าฝ่ายผลิตผลิตไปใช่ไหมคะแล้ว
เพราะอะไร ครับ
QC เนี่ยมาตรวจ และถ้าสมมติอยู่ under ในส่วนของฝ่ายผลิต ผลิตบอกว่าผ่าน QC ก็จะปล่อยผ่านอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้นะคะ
ซึ่งมันเป็นการปล่อยของเสียของที่ไม่มีคุณภาพหรืออะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะอย่าลืมว่าฝ่ายผลิตเนี่ยคือปกติแล้วก็จะเร่งการผลิตอย่างเดียวนะคะเร่งเร่งเร่งเพื่อใช่ค่ะแล้วไอ้ฝ่าย
เขาต้อง deliver งาน
QC มันก็จะกันของเสียกันอยู่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือด้วยบทบาทของทั้งสองแผนกเนี่ย
อืม ค่ะ
คือเขามี goal เนี่ยที่อาจจะต่างกันก็คือ goal ขององค์กรเนี่ยจริงๆมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันด้วยความที่มันจำกัดด้วยความเป็นแผนกผลิตเนี่ยเขามีหน้าที่ถ้าในสายโรงงานเขาใช้คำว่าต้อง
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
improve OEE
ค่ะ
overall equipment efficiency ใช่ไหมซึ่งมันจะเป็นแบบต้องส่งให้ทันเวลาต้อง
Overall Equipment ใช่ใช่ค่ะ อืม
performance ต้องได้ต้องนู่นต้องนี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ทีเนี้ยคือพอในฝั่งของ QC เนี่ยเขาก็จะมีหมวกใบหนึ่งที่สวมอยู่ก็คือพยายามไม่ให้ของเสียหรือของที่มีปัญหาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ไปถึง ค่ะหลุดไปถึงมือลูกค้าอืม
ไปถึงมือลูกค้า
ทีนี้ในข้อกำหนดของอย.เองอะนะคะในสายสุขภาพพวกเนี้ยเขากำหนดไว้ชัดเจนเลยว่า
ครับ
QC กับในส่วนของ Production เนี่ยจะต้องแยกออกจากกัน
แยกออกจากกัน
ถ้าสมมติว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไป under อยู่ภายใต้เช่น Production อยู่ใต้
ครับ
QC
อืม
QC อยู่ภายใต้ Production อย่างเงี้ยถือว่าผิดข้อกำหนดที่ร้ายแรงมากเลย ครั้งที่แล้วรู้สึกว่าพี่เคยพูดไป
ผิดก็ข้อกำหนดที่ร้ายแรงที่พี่พรพูดถึงนี้คือมันมีผลกระทบยังไง
มีก็คือว่าไม่ผ่านเลยนะคะ ในการตรวจใช่ค่ะ
เวลาขอใบอนุญาต
ไม่ผ่านเลยเพราะว่าในระดับข้อผิดพลาดที่ทางอย.เขามาตรวจเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ข้อ
ครับ
1 ก็คือ critical รุนแรงมากนะคะตามชื่อเลยประเด็นที่
อืมอืมอืม ครับ
2 ก็คือ major รุนแรงมากนะคะแต่ว่ายังไม่มากที่สุดนะคะ
อืม ครับ
กับตัวสุดท้ายก็คือ minor มีข้อผิดพลาดที่ผิดเพียงเล็กน้อย
ครับ
ทีนี้ในส่วนของระดับ
อ๋อ
critical เนี่ยถือว่าร้ายแรงมาก มันมีผลกับการออกใบอนุญาตของการประกอบกิจการของโรงงานนั้นๆเลย
อืมใบอนุญาตในที่นี้คือใบอนุญาตที่เราไปยื่นขอกับทางอย.หรือกระทรวงสาธารณสุข
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืมก็คือถ้าคุณไม่มีใบอนุญาตคุณก็ทำธุรกิจไม่ได้อะเออ
คุณทำไม่ได้เห็นไหมคะ ในการวางผังองค์กรเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันผิดมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยเนี่ย มันจะทำให้ธุรกิจคุณอะไปต่อไม่ได้
อืมแสดงว่าอันนี้คือเรื่องประเด็นสำคัญที่เราจะต้องวางแผนกันตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่ ใช่
ทำธุรกิจเลย
ใช่ค่ะใช่
นะ แล้วมีเคสที่ผิดหมายถึงว่าวางผังองค์กรผิดแบบอื่นอีกไหมพี่พร
ค่ะ ก็มีนะคะม
ครับเป็นแบบไหนบ้างี
ยกตัวอย่างนะคะเพราะวางผังองค์กรเนี่ยถูกต้องแล้ว
ครับ
มีแยกออกมาตามแผนกเนี่ยตามบทบาทหน้าที่
อืม ครับ
แต่เขาเอาคนเนี่ย
ครับ
สมมติว่าในกอดูแผนกจัดซื้อ
ครับ
ในขณะเดียวกันในกอเนี่ยก็ไปดูในส่วนของแผนกคลังสินค้า คุณวุฒิเห็นอะไรไหมคะ
อืม คือจัดซื้อกับคลังควบหน้าที่กันอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คือวางผังไว้แล้วแต่ว่าในแง่ของหน้าที่เอาคนเนี่ยไปรับผิดชอบดู
ใช่ค่ะ จัดคน ค่ะ ค่ะ ดูคลังสินค้าด้วย
คลังสินค้าด้วยอย่างนี้เวลาซื้อของมารับของเข้าจะมีปัญหาไหม
ใช่ค่ะก็คือคนซื้อมาแล้วก็รับของเอง ถ้าสมมติว่าซื้อมาแล้วจำนวนไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแบบว่าไปรับแล้วก็ให้จำนวนมันครบตามนั้น แล้วก็มีการทุจริต มีการที่ว่าเซ็นอะไรพวกเนี้ย
อืมอืม อ๋อคือฉันก็สั่งซื้อเองนะของมาถึงคลั่งถ้าไม่ครบก็ไม่เป็นไรฉันก็เซ็นรับได้อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือ
ใช ใช่ ใช่ค่ะ
มีผลต่อเรื่องของการเกิดทุจริตได้
ใช่ค่ะ
หรือแม้กระทั่งถ้าของอันนั้นคือฝั่งที่ซื้อเนี่ยเป็นคนซื้อเองแล้วก็ของนั้นเนี่ยมันไม่เป็นไปตามสเปค
ค่ะ อืมอืม อืม อืม
ของนั้นมันมีเคสที่มันเกิด defect เขาก็แอบเซ็นรับเองได้ไหม
อ๋อ ที่จริงแล้วในการตรวจรับสินค้าพวกนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของ QC นะคะที่เป็นคนตรวจ
อืม
แล้วก็สกรีนก่อนที่จะนำไปเก็บ
ถ้าเคสอย่างนี้คือ QC ช่วยสกัดได้
ได้ค่ะ
แต่ถ้าจะซื้อแล้วคือมีอำนาจเหนือ QC ด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีคอนฟ
อืม
lict ละถูกไหม
ค่ะ ใช่ใช่แล้วก็ยังมีเช่นเรื่องของฝ่ายบัญชีการเงินนะคะ
อืม
อย่างที่เราทราบมาว่าบัญชีการเงินเนี่ยคือต้องแยกอิสระต่อกัน
อืม ครับ
เพราะว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยต่างเป็นฝ่ายที่ต้องตรวจสอบซึ่งกันและกัน แต่ถ้าสมมุติว่า
อืม
ในหนึ่งคนเนี่ยต้องไปดูทั้งบัญชีทั้งการเงินเนี่ย
ครับ
มันก็มีโอกาสที่จะเกิดการทุจริตได้
อ้าวพี่พรแต่ผมพูดอย่างนี้นะคือคนเริ่มต้นทำธุรกิจอ่ะเขาไม่ได้มีจำนวนคนเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะ
ค่ะ ก
แล้วทีเนี้ยคือเหมือนตอน
็
set up ว่าอ้าวคนนี้ก็ไปดู รวมๆกันหน่อยอะไรเงี้ยคือเพราะว่าเพิ่งเริ่ม set up อย่างเงี้ยแล้วแบบเนี้ยธุรกิจที่เพิ่งเริ่ม set up เขาจะอยู่ยังไง
ค่ะ ก็คือว่าแรกเริ่มก่อนนะคะ เราก็คือวางผังองค์กรก่อนให้มันชัดเจน
ผังองค์กรต้องชัด
ใช่ค่ะ ว่ามีแผนกอะไรบ้างทีนี้สิ่งต่อมาก็คือการจัดคน
อืม อืม ครับ
เราต้องไปพิจารณานะคะ พิจารณาว่าอันไหนที่จะทำให้เกิดข้อผิดพลาดที่ผิดข้อกำหนดของกฎหมายนะคะ
แบบร้ายแรงเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วก็ในส่วนของการที่จะมีเรื่องของปัญหาการทุจริตได้ แล้วก็มองพิจารณาตรงนั้น แต่เบื้องต้นก็คือใส่ในส่วนของพนักงานเข้าไปก่อนในแต่ละส่วนนะคะ
อืมอืมอืม
เพื่อให้มันมี ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไปตรวจสอบแล้วพบว่ามันมีโอกาสที่อาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้น เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ในอนาคต
อืมสรุปแล้วคือ production กับ QC คุณจะมาอยู่ under กันไม่ได้
ใช่ค่ะ
คือ QC จะไปอยู่ under production ไม่ได้ production ไปอยู่
ไม่ได้
under QC ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ถัดมาคืออย่างสมมติว่าถ้าในตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งจัดซื้อกับคลัง
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยคือคุณจะเอาคนเนี่ยมาทำควบสองส่วนไม่ได้
พบกันไม่ได้ค่ะ
หรือแม้กระทั่งทางบัญชีกับการเงินอันนี้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วเนอะ
ค่ะ ใช
ซึ่ง่เราควรรู้ว่าจริงๆเราไม่ควร mix บัญชีกับการเงิน
ค่ะ ใช
ซึ่งบริ่ษัทที่เพิ่งเริ่ม set up ส่วนใหญ่อะ
อืม
มักจะรวมคนที่ดูบัญชีการเงินเนี่ยไปด้วยกัน
รวมกันอืมอืมอืม อืม
และมักจะตามมาด้วยปัญหาการทุจริตในองค์กร
ใช่ ใช่
เสมอ
ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าสมมติว่าเบื้องต้นเนี่ยบริษัทผู้ประกอบการที่ไหนนะคะ ที่จะเซตโรงงานท่านอาจจะมีในส่วนของการให้ที่ปรึกษาเข้าไปตรวจสอบ
ครับ
แล้วก็วางผังองค์กรให้ก็ได้นะคะ
ก็คือพวกนี้มันสามารถวางแผนจัดการล่วงหน้าไว้ก่อนได้
ได้ค่ะได้
อีกประเด็นหนึ่งพี่พร
ค่ะ
ถ้ามีผังแล้ว
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยผังล่มอะ
อืม
คือเหมือนกับว่าอ้าวก็เซตไว้ประมาณปีที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บคือมันมีคนเปลี่ยนถ่ายไปนู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วคือตอนเนี้ยผังไม่เป็นไปตามนั้นแล้วอะ
ค่ะค่ะ อืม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  อืม ค่ะ
แล้วแบบเนี้ยจะผิดข้อกำหนดไหม
ถามว่าผิดไหม ผิดค่ะ แต่ว่าเราสามารถป้องกันได้ อย่าลืมว่า concept ของตัว ISO หรือระบบการจัดการคุณภาพเนี่ย
ครับ
มันมีข้อกำหนดเรื่องของการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อืมอืม
นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเนี้ยมันจะต้องมีการทบทวนนะคะ เป็นวาระเป็นประจำอยู่ทุกๆปี
อืม
บางบริษัทก็อาจจะมีการกำหนดวาระเรื่องของการทบทวนบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรต่างๆ
ครับ
หรือผังองค์กรเนี่ยปีละ1ครั้งหรือปีละ2ครั้งก็แล้วแต่นะคะ
อื มคือคุณต้องกลับมารีวิวอยู่ดีเออ
ซึ่งตัวเนี้ย ใช่ใช่ค่ะคือไม่ว่าจะเอกสารหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะต้องมีการทบทวนเป็นประจำอยู่แล้ว
พอพี่พรพูดถึงประเด็นเนี้ยพี่พรพูดถึงเรื่องบทบาทและหน้าที่ขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่แค่คุณมีผังแล้วจบ
ใช่
แต่คุณน่ะต้องมีอะไรบ้างฮะ job description
Job description นะคะ ถ้าสมัยก่อนนะคะ
อ่า
แทรกอารมณ์ขันนิดนึง
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่า JD นะคะ
ครับ JD
ใช่ JD เนี่ยบางคนเนี่ยเคยได้ยินอาจจะแบบไม่เก็ตว่ามัน JD อะไร อ๋อ JD นครปฐมเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่
มันย่อมาจากก็คือ job description
JD JD คือ job description คืออธิบายเนื้องานเนาะ
นะคะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่
เออ
ซึ่งใน JD เนี่ยมันก็จะระบุในส่วนของหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบนะคะ
ครับ
ในส่วนของตำแหน่งนั้นๆที่สอดคล้องกับผังองค์กร
อืม หน้าที่และความรับผิดชอบมันก็คือ
ใช่
ในโลกยุคใหม่เราชอบพูดถึงเรื่อง R&R ก็คือ role and responsibility บทบาทและหน้าที่
ใช่ ค่ะค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งมันจะต้องระบุอยู่ใน
นะ
JD อยู่แล้วทีนี้ในส่วนของเวลาที่เราทำ
ครับ
JD เนี่ยค่ะ JD เนี่ยมันจะถูกล้อตามกับผังองค์กร
ครับ
นะคะ สมมุติว่าเราบอกว่ามีแผนกจัดซื้อแผนกคลังสินค้า
ครับ
JD ก็จะแยกออกมาเป็น JD ของคลังสินค้า JD ของจัดซื้อนะคะแต่ถ้าสมมติว่าในกเนี่ยจะต้องไปดูทั้งสองส่วนนะคะอันนี้คือผิดนะคะ
อืม
ก็คือหมายความว่าในกเนี่ยจะต้องมี JD เซ็นของในส่วนของคลังสินค้าใช่
ทั้งคลังสินค้าเราก็จะซื้อ
แล้วก็ในส่วนของจัดซื้อด้วย
อ๋อเวลาที่ auditor เขาเข้ามาตรวจอ่ะเขาจะดูว่าคุณผิดข้อกำหนดหรือไม่ผิดข้อกำหนดนอกจากผังองค์กรแล้วเขายังรีวิว
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
job description ได้ด้วย
ดูถูกต้องค่ะ
อ๋อมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาไปดูว่าคุณปฏิบัติงานแบบนั้นหรือเปล่าแต่เขาสามารถดู paper
ไม่เราเขาดูว่าคุณทำหน้าที่แล้วก็บทบาทหน้าที่เนี่ยอยู่ในที่เขียนระบุไว้หรือเปล่าจำไว้นะคะที่เราเคยพูดไว้ว่าในส่วนของ
อืม อืม
concept ของ ISO เนี่ยค่ะก็คือเขียนในสิ่งที่ทำ
ครับ ครับ
นะคะเมื่อกี้เราบอกว่าเราเขียน JD
ครับ
นะคะมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องทำในสิ่งที่เขียน
ครับ
auditor เขาจะมาดูตรงเนี้ยค่ะว่า
อ๋อทำในสิ่งที่เขียนก็คือไปดูหน้างานไป interview ไปอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะอืม
อื อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันแล้วก็พอพี่พรพูดถึงแบบเนี้ยทำให้ผมนึกถึงได้เลยว่าสมัยก่อนเนอะที่ผมก็ทำในสายโรงงานมาเหมือนกันเนี่ยมันก็มีช่องโหว่นะแล้วมันเกิดขึ้นจากการที่เราไม่สามารถวางผังองค์กรที่ดีแล้วก็สุดท้ายอ่ะการบังคับใช้มันไม่สำเร็จผลเนี่ย
ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืมอืม ค่ะ
คืออย่างเคสหนึ่งด้วยความที่มันเป็นองค์กรที่มันเป็นธุรกิจเครื่องสำอางเนาะ
อืมอืม
แล้วทีเนี้ยคือพี่พรว่าการตัดสินใจในโรงงานเครื่องสำอางเนี่ยคนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อสาร
อืม
หรือเลือกซื้อ ingredient ต่างๆพวกเนี้ยเป็นใคร
ค่ะ ก็ต้องเป็นฝ่าย R&D นะคะร่วมกับจัดซื้อจัดซื้อมีหน้าที่ในการดีลกับในส่วนของซัพพลายเออร์หรือผู้ผลิตหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คนที่จะไปเลือกว่าสารตัวนี้จะเอามาใช้กับในสูตรการผลิตอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นในส่วนของ
อืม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  อืมอืม
R&D
เชื่อไหมในอุตสาหกรรมครับ
อืม
หลายๆครั้งเนี่ย R&D เนี่ยมีอิทธิพลเหนือไปกว่าจัดซื้อ
ค่ะ
ในโรงงานยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นองค์กรที่เพิ่งเริ่ม set up องค์กรขนาดเล็ก SME ขนาดกลางอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ อืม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  อืมอืม
จัดซื้อจะมีบทบาทที่น้อยกว่าถ้าไม่ได้มีการเหมือน
อืม
set up ว่าเป็นญาติกับเจ้าของกิจการอะไรเงี้ย
ค่ะอืมอืมอืม
หรือเจ้าของกิจการมาดูเองอะไรเงี้ยฉะนั้นคือบางทีการตัดสินใจซื้อสารสำคัญหรือว่าซื้อ
อืม
ingredient อะไรพวกเนี้ยต่างๆเนี่ยจะมาจาก R&D
อืม
แล้วก็กำหนดปริมาณซื้อแล้วก็มีการพูดคุย
ค่ะ
contact โดยตรงกับทางซัพพลายเออร์เยอะเหมือนกัน
ค่ะค่ะอืม
อย่างเคสแบบเนี้ยมันมีเคสที่พบว่าสารหลายๆตัวที่ซื้อเข้ามาอย่างเงี้ยอยู่ในคลังอย่างเงี้ยก็เกิดจากการตัดสินใจของ
อืม
R&D แล้วก็มันก็ไม่
อืม
move
ค่ะ
มันก็จะมีเคสแบบนี้เกิดขึ้น
อืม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 
แล้วเคสแบบเนี้ยบางครั้งเขาเรียกอะไรเหมือนกับว่าจัดซื้อเนี่ยทำหน้าที่แค่ออกเอกสารอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยแล้วเคสอย่างเงี้ยคือถือว่าผิดไหมข้อกำหนด
อืมอืมถ้า ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะเขาจะเลี่ยงบาลีได้แต่ถ้าสมมติว่าพี่เป็นคนที่จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดผังองค์กร
อืม อืม
พี่ก็จะมีเรื่องของการวางระบบตรวจสอบ
อืม
นะคะ เมื่อกี้คุณวุฒิบอกว่าโอเคมันมีจำนวนที่มากเกินไปในสต็อกของคลังสินค้า
ครับ
เราก็อาจจะมีในส่วนของคนนะคะที่เดือดร้อนในเรื่องของคลังสินค้าที่มากเกินไป ก็อย่างเจ้าหน้าที่คลังสินค้านะคะ เช่นถ้าสมมติมีเกินจำนวนละ จะต้องมีการร้องขึ้นมาแล้วแหละอะไรเงี้ยว่าคุณสั่งซื้อสารตัวนี้มามันเกินจำนวนละ
อืมอืม อืม
นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันการจัดซื้อนะคะโอเค ในส่วนของการพิจารณาเลือกนะคะเลือกซัพพลายเออร์หรือเลือกสารใดเข้ามาผลิตเนี่ยค่ะก็คือเป็นบทบาทหน้าที่ของ
ครับ
R&D แต่ทีนี้เราต้องกำกับให้ในส่วนของจัดซื้อเป็นคนที่พิจารณาร่วม เพื่อป้องกันในส่วนของการคานอำนาจซึ่งกันและกัน
อืม อืม
นะคะเพราะว่าจัดซื้อเขาจะดูเรื่องของการจัดส่งใช่ไหมคะเรื่องของราคา
ครับ
แต่เรื่องของคุณภาพเนี่ยก็อาจจะเป็นในส่วนของน้ำหนักไปที่
อืม
R&D
อื
กับ QC ด้วย
ม ซึ่งไอตอนที่เราจะ engage หรือเอาคนในฝั่งที่เป็นจัดซื้อเข้ามาเหมือนกับว่าร่วมตัดสินใจเนี่ยถ้าเขาไม่ได้มีความรู้ในสายวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะลำบากไหม
ค่ะ ลำบากค่ะลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ บริษัทเนี่ยค่ะก็รับนะคะเจ้าหน้าที่จัดซื้อเข้ามาก็คือมีวุฒิการศึกษาในส่วนของวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาถ้าสุดเราเห็นทั่ว
อืม
ๆ ไป
ถ้าในสายสุขภาพความงามเนี่ยจัดซื้อก็แนะนำว่าถ้าอยู่ใน area ที่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์มาก็จะดี
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าชื่อทรงชื่อสารชื่ออะไรนี่ต้องมี INCI name
ใช่ใช่ ใช่บางคนที่เราเคยเจอใช่ไหมคะก็คือเขาซื้ออย่างเดียวแต่เขาไม่รู้เลยในส่วนของ
ครับ
detail รายละเอียดของสารที่เขาจะซื้ออะไรเงี้ยมันก็มีปัญหาตามมาได้
อืมอืมอืม อ๋อซึ่งอันนี้มันก็จะต้องไปที่กลไกตั้งแต่ต้นทางเลยก็คือการ recruit คนด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วในส่วนของตรงนี้ค่ะ
อืม
เราสามารถระบุไว้ใน
ครับ
JD ได้นะคะว่า
ระบุไว้ยังไงครับ
อายุเท่าไหร่การศึกษาอะไรบ้าง พื้นฐานทางการศึกษาเป็นแบบไหนมา เราระบุได้ว่าโอเค สมมติเพศชายหญิง อายุ 25 ปีขึ้นไปวุฒิการศึกษาปริญญาตรีสายวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย
ครับ อืมก็คืออันนี้เรากำหนดไปได้เลย
ในการที่ ใช่ ใช่ค่ะใน JD แล้วก็เวลาที่ทางฝ่าย
อืม
HR เนี่ยจะ recruit คนก็จะไปพิจารณาตามนี้
อ๋อจริงๆมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะแค่ประเด็นเรื่อง
ค่ะใช่
organization chart เนี่ย
ใช่ใช่
มันสามารถสร้างผลกระทบสร้างแรงกระเพื่อมให้กับองค์กรได้วงกว้างมากๆ
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ระวังอีกนิดนึงนะคะ บริษัทไหนที่เป็นกิจการในครอบครัวนะคะแล้วเอาคนในครอบครัวมาเนี่ยระวังเรื่องของการทุจริต
ครับ อืม
นะคะอันนี้ก็เคยเจอเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
คือแม้กระทั่งเป็นคนในครอบครัวก็มีเคสที่สามารถเกิด
ใช่ ใช่ค่ะใช่
การทุจริตได้
ใช่ค่ะ
อืมมาถึงตรงนี้จริงๆคือต้องบอกเลยว่า organization chart เนี่ยในมุมมองของนักบริหารคุณภาพเป็นเรื่องสำคัญ
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็มันเป็นจุดเริ่มต้น ของธุรกิจเลย
ธุรกิจ ใช่
นะ แล้วก็ผู้ฟังทางบ้านเนี่ยที่อาจจะอยู่ในธุรกิจ
อืมอืม
SME หรือว่าอาจจะอยู่ในสายงานคุณภาพอะไรเงี้ยพี่พรมีอะไรอยากจะฝากถึงเขาไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม พี่ถือว่า organization chart เนี่ยคือหัวใจเลยนะคะ คือถ้าสมมติคุณวางแผนดีเนี่ย โอกาสที่ธุรกิจของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จมีสูงมาก ทีนี้เวลาถ้าสมมติว่าคุณจะต่อยอดในส่วนของตัวนี้ในส่วนของการจัดทำระบบมาตรฐานเนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะต้องเริ่มจากใคร ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะซึ่งถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถระบุเรื่องเหล่านี้เข้าไปในส่วนของระเบียบปฏิบัติงานได้เนี่ยคุณก็ไม่สามารถที่จะดำเนินงานหรือปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐาน
อืม ซึ่งอันนี้ใครทำอะไรที่ไหน
ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
อย่างไร
อย่างไร
ค่ะ
ซึ่งอันนี้จะถูก
มันจะเริ่มมาจากใครเห็นไหมคะ
ก็คือมันก็เกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับ Organization Chart นั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
นะ ครับพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ